ลูกค้าอิดอ่อนอีกอะเจ้า เป็นมาได้สามวันแล้ว อ๋อ เจ้า แล้วสามวันนี่ลุต๊องตวย วันนี้จะเข้ามาซื้อยาแก้อิดแก้อ่อน ข้าเจ้าบอกเลยนะคะว่าการถ่ายต๊องเนี่ยค่ะ จะเยียะหื้อเฮาอ่อนเพลียได้ แล้วที่ผ่านมาเนี่ย กินกับน้ำ เพราะคิดว่าเสียน้ำก็เอาน้ำเข้าไป ตี้แต๊แล้วก๋านลุต๊องเนี่ย หรือว่าก๋านอาเจียนเนี่ย เปิ้นบ่ได้เสียเฉพาะน้ำนะเจ้า เปิ้นยังสูญเสียเกลือแร่ตวยนะเจ้า ตอนนี้นี่ภาวะของลูกค้าเริ่มอิดอ่อนจะอี้แล้ว บ่งบอกว่าเริ่มจะมีภาวะขาดน้ำแล้วนะ ดีนะตี้เข้ามาปะข้าเจ้าเภสัชเฌอเอม บ่อั้นนี่ก็บ่ฮู้จะเป็นจะใดนะเจ้า วันนี้กะกินยาแล้วกะจิบผงเกลือแร่บ่อยๆ ตามตี้ข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมหื้อไปนี่นะเจ้า แล้วแหมสามวันมาปะกั๋นใหม่เจ้า